เมื่อเราเตรียมข้อมูลหรือลงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องดำเนินการจัดการข้อมูลในโปรแกรม IBM SPSS เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปนะครับในคลิปนี้อาจารย์จะสอนวิธีการจัดการข้อมูล 2 แบบ แบบแรกก็คือในกรณีที่เราต้องการเรียงเคสนะภาษาอังกฤษก็คือ sorting case นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการคัดเลือกเคสบางเคสตามเงื่อนไขที่เราต้องการ จะเรียกว่าเป็น select case นะครับ มาดูอันแรกก่อน การเรียงเคสหรือ sort case เนี่ยจะใช้ในกรณีที่นะครับเราต้องการเรียงเคสตามลำดับตัวแปรที่เราสนใจ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามีตัวแปรเพศใช่ไหมหนึ่งคือเพศชาย 2 คือเพศหญิง แต่ตอนนี้ข้อมูลเราเรียงตามลำดับ ID หรือแบบเลขที่แบบสอบถามตั้งแต่ 1 จนถึง 20 สิ่งที่เรามีโจทย์เพิ่มเติมก็คือว่า เอ๊ะ ฉันอยากจะรู้ว่ากลุ่มเพศชายนะกับกลุ่มเพศหญิงถ้าแยกกันเนี่ยจะอยากให้มีการเรียงข้อมูลแบบใหม่ก็คือแยกกลุ่มเพศชายและกลุ่มเพศหญิงออกจากกัน แล้วก็เรียงเคสใหม่ดังนั้นสิ่งที่เรียงเคสก็คือสมมติเราต้องการให้เพศชายขึ้นก่อนเพศหญิงมาทีหลังใช่ไหมฉะนั้นจากข้อมูลเนี่ยเราจะพบว่าอันที่3เนี่ยก็จะคนที่ 3 นี่จะขึ้นก่อน ต่อมาก็จะเป็นคนที่ 10 ใช่ไหมแล้วก็คนที่ 17 แล้วก็คนที่ 20 ต่อมานะครับ แต่ว่าการเรียงนะครับมันก็จะมีฟังก์ชันที่ช่วยให้เราสามารถเรียงได้โดยการเลือกตัวแปรที่เรากำลังสนใจนะครับ ซึ่งก็ช่วยประหยัดเวลาในการเรียงของเรา แล้วก็ทำให้ง่ายต่อการเรียงเคส วิธีการในการเรียงเคสก็คือให้เราเข้าไปที่ Data นะครับ กดคลิก 1 ครั้งนะแล้วเข้าไปที่ sort case หรือเรียงเคสตรงนี้ เราก็กดเข้าไปก็จะได้ dialog box มา ใน dialog box นี้เนี่ยก็จะถามว่าคุณต้องการเรียงเคสจากตัวแปรอะไร sort by อะไรนะครับ จากโจทย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าต้องการเรียงจากเพศใช่ไหมโดยที่อยากให้เพศชายขึ้นก่อน เพศหญิงตามมา เพศชายเป็น 1 เพศหญิงเป็น 2 อาจารย์ก็เลือกที่ gender of participant หรือ gender แล้วก็นะคลิกเข้าไปในช่องทางด้านขวาก็คือ sort by ในที่นี้เราก็จะสามารถสั่งคำสั่งว่าให้คุณเรียงเคสตาม gender ของกลุ่มตัวอย่างที่เราไปเก็บมา ทีนี้การเรียงจะมีอยู่ 2 ประเภท ประเภทแรกเราเรียกว่า ascending ascending ก็คือตัวเลขน้อยนะมาก่อนแล้วก็ตัวเลขมากมาทีหลัง จากน้อยไปมากอ่ะส่วน descending นี่คือจากมากไปน้อย จากเคสเมื่อกี้เราต้องการให้ผู้ชายขึ้นก่อนใช่ไหมผู้ชาย 1 ผู้หญิงเป็น 2 ดังนั้นเราจึงเลือก ascending นะหลังจากนั้นกดโอเค นะครับ เราก็กลับเข้าไปดูที่ Data Editor อีกทีหนึ่งเราก็จะพบว่านะมีการเรียงเคส gender 1 ก็คือผู้ชายก่อนขึ้นก่อนเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนอื่นนะครับ ก็จะเรียงเป็นเพศหญิงนะครับ เรียงตามกันไปนะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการ sort case ตามตัวแปรที่เราสนใจเนาะสมมติว่าเราอยากจะ sort case กลับให้เป็นเหมือนเดิม เมื่อกี้ข้อมูลเดิมเราเรียงกันตาม ID ใช่ไหมหมายเลข 1 ไปจนถึงหมายเลข 20 นั้นสิ่งที่เราทำก็คืออ่ะก็ไปเรียงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดนะข้อมูลก็จะถูกย้อนกลับไปเหมือนเดิมก็คือ ID 1 จนถึง ID 20 อันนี้ก็เป็นวิธีการเรียงเคสคร่าวๆ เพื่อใช้ประโยชน์บางอย่างนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือเราต้องการคัดเลือกนะเคสบางเคสตามตัวแปรที่เรากำลังสนใจนะครับ ดังนั้นในการคัดเลือกเคสยกตัวอย่างเช่นนะอาจารย์ต้องการคัดเลือกเฉพาะข้อมูลของคนของนักศึกษาที่มีอายุ 19 ปีเท่านั้น ดังนั้นนะถ้าเราใช้ manual sort case คัดเลือกเคสแล้วก็เป็นคนที่ 1 2 3 4 ใช่ไหมแล้วก็ไปคนที่ 6 นะแล้วก็คนที่ 9 13 14 อะไรเงี้ยบางทีก็เสียเวลาสมมติว่าถ้าเราเก็บข้อมูลมา 1,000 คนเงี้ยมันก็เสียเวลามาก ดังนั้นวิธีการที่จะช่วยให้เราสามารถคัดเลือกนะเคสในเงื่อนไขของตัวแปรบางเงื่อนไขเราก็สามารถที่จะคัดเลือกได้ จากตัวอย่างของอาจารย์นะอาจารย์ก็จะคัดเลือกเฉพาะข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างที่มีอายุ 19 ปีนะครับ อาจารย์เข้าไปที่ Data หลังจากนั้นไปเลือก select case ข้างล่างนี้ เลือกเข้าไปนะครับ ในช่อง select case เมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยก็จะเกิด dialog box ขึ้นมา ถามว่าคุณจะคัดเลือกข้อมูลอะไรนะโดยเงื่อนไขไหน เราก็บอกว่าฉันจะคัดเลือกข้อมูลโดยเงื่อนไขที่ฉันต้องการก็คืออายุนะครับอายุนะหลังจากนั้นเราเลือกแล้วเราก็มาที่ if condition is satisfied อันที่ 2 ตรงนี้นะเรากำลังจะไปเลือกเงื่อนไขว่า ให้เลือกเฉพาะคนที่อายุ 19 ปี เราก็กด if เข้าไปนะครับนะกด age เมื่อกี้ใช่ไหม age แล้วเราก็กดเท่ากับ 19นะแล้วเราก็เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าให้เลือกเฉพาะคนที่มีอายุ 19 ใช่ปะเราเลือกมาจากตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะ เรากด age ตรงนี้ผลักเข้าไปในบล็อกที่อยู่บล็อกเป็นบล็อกเงื่อนไข แล้วบอกว่าให้เลือกเฉพาะคนที่อายุ 19 ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ 19 แล้วก็กด continue นะ แล้วก็กดโอเค นะครับ จะพบว่าคนที่ถูกเลือกจะไม่ถูกขีดนะ เช่น สมมติว่าคนที่ 1 จนถึงคนที่ 4 อายุ 19 ปี เห็นไหม ตรงนี้ก็จะไม่มีการขีด ส่วนคนที่ขีดตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นเคสที่ไม่ได้สนใจ ก็คือไม่อยู่ในเงื่อนไขที่เราต้องการก็คืออายุ 19 ปี ดังนั้นพวกที่ขีดขีดเนี่ยเวลาวิเคราะห์ข้อมูลมันก็จะไม่ถูกนำมาวิเคราะห์รวมกับข้อมูลของคนอายุ 19 ที่เรากำลังสนใจ ยกตัวอย่างเช่นนะอาจารย์ลองดูเพศก็แล้วกัน อยากรู้ว่าคนที่อายุ 19 เนี่ยมีเพศชายหรือเพศหญิง อาจารย์ขอกดที่ Analyze Descriptive Statistics แล้วก็ Frequency หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะเลือกเพศของกลุ่มตัวอย่างทั้ง 20 คนมาโทษทีอันนี้อายุเพศโอเคเพศ แล้วก็กดโอเคนะครับ จะพบว่าอันนี้อาจารย์ขอลบตรงนี้ก่อนจะพบว่านะครับ มันจะคัดเลือกมาแค่ 10 คนที่มีอายุ 19 ปี ดังนั้นจากข้อมูลเนี่ย คนที่มีอายุ 19 ปี จะมีอยู่ 10 คนจาก 20 คนนะ ซึ่งเป็นเพศชาย 1 คน แล้วก็เป็นเพศหญิง 9 คนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการที่เรา select case นะครับ ถ้าเราจะกลับไปแก้ก็คือจะกลับไปวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดเหมือนเดิมแล้วก็กลับไป ย้อนกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็คลิกที่ all case แล้วกดโอเคเราก็จะพบว่าก็จะไม่มีการ select case เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการจัดการข้อมูลแบบเบื้องต้นนะครับ